รอบนี้กำไลน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอะโหลจุ่มเครื่องประดับ อันนี้เลือกสีได้เลือกจำนวนได้ เรากดมาเป็นสีเงิน ฝั่งนี้เก็บฝั่งนี้ไม่เก็บ อันนี้ที่ห้อยโทรศัพท์ สวยดีเก็บ กิ๊บติดผม อันนี้ก็สวยเก็บ อันนี้ก็กิ๊บเหมือนกันแต่ไม่เก็บ อันนี้ตุ้มหูน่ารักมาก อีกข้างคุณอยู่ในนี้เก็บ อันนี้กำไลเก็บ อันนี้สร้อยเชอรี่ น่ารักมากเก็บ สร้อยดอกไม้ อันนี้ก็น่ารักเก็บ อันนี้กำไล น่ารักเก็บ กิ๊บติดผมเก็บ อันนี้กำไลแต่ว่าใหญ่ไปหน่อยไม่เก็บ อันนี้เข็มกลัด สวยดีแต่ไม่รู้จะไปใช้กับอะไร ไม่เก็บ นี่อีกข้างหนึ่ง อันนี้สวยมากเก็บแน่นอน อันนี้น่ารักมีรูปหมีตรงนี้ด้วยเก็บ อันนี้เป็นกำไลแต่ปกติไม่ค่อยใส่แบบนี้ไม่เก็บ อันนี้กำไลมีผีเสื้อตรงนี้ด้วยอ่ะ สวยเก็บ อันนี้สวยมากเก็บ สร้อยคิตตี้อันนี้เก็บแน่นอน กำไล อันนี้ไม่เก็บ จี้หัวใจ อันนี้สวยดีเก็บ กำไลอันนี้สวยมากอะเก็บ อันนี้ก็กำไลยืดได้ แต่ไม่ค่อยใส่ประมาณนี้ไม่เก็บ รอบนี้กำไลน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอะน่ารักมากเก็บ อันนี้แหวน เก็บ แหวนรูปโบน่ารักเก็บ ตุ้มหูเชอรี่ อันนี้เก็บ กำไลสวยดีแต่ไม่ค่อยชอบสีโทนนี้ไม่เก็บ อันนี้น่ารักมากมีห้อยตุ้งติ้งด้วยเก็บ อันนี้สร้อยหัวใจสวยเก็บ อันนี้แหวนผีเสื้อ สวยดีเก็บ อันนี้มีตุ้มหูสามคู่ อันนี้เป็นโบจิ๋วน่ารักเก็บ อีกคู่เป็นดาว อันนี้ก็เก็บ อันสุดท้ายเป็นเพชรจิ๋วๆเก็บเหมือนกัน รอบนี้เก็บเยอะมากเลยอะ